ของคุณแม่ที่มอบกับน้องนะฮะ เป็นภาพที่น่ารักมากผมเชื่อว่าทุกชิ้นที่คุณแม่ให้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนแต่เราตัดสินใจที่ให้ลูกแล้วผมคิดว่าน้องรับและน้องดีใจและเอาไว้ใช้กับครอบครัวแน่นอนครับ อ่ะพี่พี่ไม่มีอะไรมากแต่พี่รู้สึกว่าพี่ชอบตรงเนี้ยและพี่พี่ใช้บ่อยพี่ใส่บ่อยพี่อยากให้น้องเท่พี่เลยมอบขวัญให้กับน้องครับอ่าหรือว่าน้องเล็กๆน้อยๆน้อง นะครับ
ถ่ายรูปด้วย ไม่ต้องเปิด
อะไรนะ
ไม่ต้องเปิด
เปิดเลยก็ได้ครับ มันเป็นแนวของผมอยู่แล้วเปิดได้นะเปิดเลย เปิดเลยแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายใส่เลยนะ
อ่า
เอาเลย
อ่าเปิดเปิด
มามาพี่พี่ครับ
ปอปอ
อะไรนะ อะไรนะอยากให้รู้ เป็นวินเทจของแบบใหม่ของรุ่นนี้เลยคนเล่นวินเทจเล่นวินเทจจะรู้ครับ
เอออ่ะปอปอช่วยหน่อย
อ่า
ซื้อเสื้อให้น้อง
อ่า นี่นี่ อ่ะโอเคในด้านหน้าด้านหน้ามันจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีลาย โอเค ผมชอบชอบแบบเท่ๆชอบวินเทจ
น้องชอบไหมถามน้องด้วย
ได้น้องน้องน้องชอบไหมทางนี้ชอบไหม อ่ะคุณแม่ครับน้องชอบนะไปหาซื้อเสื้อวินเทจให้น้องด้วยนะจ๊ะ เอาละเอาละ นะครับเท่น้องเท่ใส่กางเกงยีนเท่เลย
น้องชอบ
ครับน้องไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรมากเนาะไม่เป็นไรหรอก ครับไม่ใช่พี่บอกสวยดีปะโถปะทั้งเห็นพี่เป็นคนนั้นได้ไง ครับ อ่ะปรบมือให้กับน้องลีโออีกสักครั้งครับ
ขอบคุณครับ
ใครเขายุให้มาเปิดของผมตรงนี้ก็ไม่รู้ ฮะ
แม่อยากรู้
แม่อยากรู้ได้แม่ได้แต่ผมจะบอกทุกท่านว่าเร็วๆนี้ ผม อ่าอาจจะมี
เอาบอกได้บอก
บอกเลยนะแม่นะ จริงๆแล้วผมรู้ว่าเด็กคนนี้มีความสามารถมากแล้วผมมีโอกาสที่ได้ไปกับน้องไปพักด้วยกันคุยกันจนตอนนี้ พูดได้เลยนะแม่นะ น้องกำลังแต่งเพลงให้ผมหนึ่งเพลงครับ อ่าเร็วๆนี้เราฟังครับ ทุกคนจะตกใจและคิดว่าทำได้ไง ผมก็คิดว่าน้องทำไม่ได้เรานั่งอยู่ด้วยกันแต่ผมเป็นคนคิดท่อนฮุกขึ้นมาแต่ผมไปต่อไม่ได้แต่น้องอะเคยบอกผมว่าน้องอะเขียนเพลงเอาไว้ผมบอกให้น้องน้องเขียนดีมากเลยนะแล้วแม่รู้ไหมว่าแต่งเป็นบอกว่าผมไม่ได้บอกใครผมแต่งเก็บไว้บอกเอางี้ไหม น้องลองแต่งพี่ไหมบอกได้ผมจะแต่งให้พี่ ภายแค่สองชั่วโมงผมกลับมาจากขอนแก่นเขาไปนั่งเล่นแล้วเขาส่งให้ผมเลย ตอนนี้เพลงมันโครงมาแล้วเร็วๆนี้เดี๋ยวอาจจะรอฟังครับรอฟังนะครับผมติดตามด้วยฮะ
ฝากด้วยครับ
นะ
ค่ะ
เก่งจริงเก่งจริงตรงนี้นะ ช่วงนี้
สองเพลงสุดท้าย
ร้องเพลงนะแม่นะโอเคครับ
สองเพลงสุดท้ายใช่
หมดแล้วฮะเพลงที่ร้องวันนี้นะ
ร้องเพลง ร้องให้กับพี่
วันนี้ร้องกับ
อ่ะ
พี่ตอบ
พี่ซัน แล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์
อ่ะเดี๋ยวพี่ร้องด้วยแล้วกันโอเคครับมาครับ
ครับ